ผืนนี้นะคะเรียกซิ่นเกี๊ยะนกค่ะ เป็นซิ่นเกี๊ยะทอแบบยกราคาประหยัดราคาสบายใจนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นดำยกริ้วสีทอง ประกอบกับเล่นนกหลากหลายสีทำให้เราหาเสื้อคู่ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีชมพู สีแดง สีเขียว สีม่วง สีขาว สีครีมได้หมดเลยนะคะ การยกลายที่ตัวซิ่นนะคะ จะเป็นยกลายแถบทั้งหมด ห้า แถบด้วยกันนะคะ จะเป็นนกคาบดอกหมี่และลูกแก้วอย่างเงี้ยค่ะ ห้าแถบบริ- บนบริเวณตัวซิ่นค่ะ เพราะฉะนั้นงานทอแบบนี้เป็นงานทอละเอียดใช้ฝีมือค่ะ ส่วนบริเวณเชิงค่ะ ยกลายสีเดียวกันโทนเดียวกันคุมโทนเป๊ะ ลายมนสิบหกค่ะ องค์ประกอบของหาดเสี้ยวศรีสัชนาลัยนะคะ แต่การทอแบบนี้เป็นการทอแบบยกนะคะ ซึ่งคุณใส่ได้ยาวๆ งานนี้เป็นงานทอมือค่ะ ครูรินนะคะ เย็บชายติดกันไว้แล้วเป็นวงกลมค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บุผ้ากาว โดยใช้ผ้ากาวอย่างบางนะคะ สัมผัสสบายตัวทำให้ผ้าอยู่กับคุณได้ยาวๆค่ะ ริ้วลายต่อกันเป๊ะแบบนี้เลยค่ะ คุณสามารถแกะบริเวณนี้แล้วตัดสำเร็จรูปได้หรือนำไปนุ่งแบบนี้ได้เลยค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หรือ สอง หลานั่นเองนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้นที่เป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ ย้ำว่าราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาท ส่งให้คุณได้ฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ คุณผู้ชม หากสนใจนะคะ ทักถามไถ่ดังรายละเอียดที่ให้ไว้แม่ค้า พูดง่ายใจดีค่ะ สวัสดีค่ะ